ครับบริคิสเต้งแล้วนอนหนักเข้าไปเล่นแล้วโดนเกี่ยวครับแล้วคิปแบกเกอร์มาครับไปเปิดต้อง ไปงัดแถวสองแล้วโดนบูเพียสเรียบร้อยครับตอนนั้นหายไปเลยช็อกหนีแล้วครับอิสราเอลต้องออกแล้วโดนดับเบิลตามไปอย่างนี้เขาเกี่ยวต่อแน่ๆครับแล้วโป่งไปข้างในเลยครับสำหรับริฟออฟจากแม็กเติมไปสุดริบที่ประตูเหลือเพียงแค่ไปเปอร์กับเอามัน
ตายเลย โดนโดนโดน ลิบอฟ
คือซับสองกันนูนู
อ่า มานี่ครับโอ้แล้วแต่ว่าโรเลออนอย่างที่บอกครับสองปุ๊บเก่งจริงครับเนี่ยวิ่งกดดันเลยครับ
ไปครับเฟิร์สวันครับเจอกดดันมาและเรสเข้ามาด้วยครับเฟิร์สวันเข้าไปก่อนครับและนูนูงัดสาม
ยกสามครับอุ้ย
โอ้และดีโฟเอ็นมายิงยิงยิงเอาแล้วมันไม่ชิงครับนูนูต่อยไปไม่โดนและขอไปเก็บครับก้านคอขับครับนูนูเก็บอัด
อุ้ยอุ้ย โนโน อ๋อ บอลมันมา
และเฟิร์สวันมาช่วยและเก็บจานเรสไปหนึ่งและนูนูโอ้โหห้อยพระอะไรวะน่ะ
อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ทำไมฉันยังโดนครับ
อ่าเพราะฮองทีดียิงแม่นไงล่ะนายครับ
ตีไงกาไปอีกหนึ่ง นัด
พันเก้าพี่ว่าไงนะครับถอยสิครับพันเก้าพี่ไม่รับฮะโอ้นะยิง skill ใส่และอัดสไนไปและ combo เดียวจานเรสหายเลยครับกระตุกจิตกระชากใจ
โอ้โห
combo ฝั่งของวีเกมมิ่งโอ้โหสดสวยนะครับเลิศล่านภาลัยครับสว่างโชติช่วงชัชวาลและ combo อยู่ฝั่งเดียวเหลือแค่ยี่เหวยคนเดียวครับ แอล จี พี วี
นี่ไงฟิกจับเลยแล้วได้ใครอีเรสครับ
โอ้โหได้อีเรส
แล้วคือทาโชดัก มีด้านหลังกดโซคูเลอร์มามีม็อบผังออกมาตามมาล่ะตามกลับไปทางเดิมสวยโอ้พีวนมาอยู่ฝั่งนี้แต่ว่ามีคนไล่ตามมายีนาตรงนี้ไล่
หลบได้ครับ
โทนี่ตามกลับไปแล้วฮะเป็นวันไฟหรือเปล่าวะของทางฝั่งของ เอ จี พี ที่จะเลือกแบบนี้ เอ ที เอส ฟรีอยู่ต้องกลับหรือยังไงดีแล้วหมูพี่เทรดชีวิตตรงนี้ยังมีเกาะไทยเกิดอยู่เพื่อชีวิตกลับมาเทรดกับตู้หมูพี่ทำที่สวยเอาแล้วด้านล่างฟรีและไอ้บอสโปไปไล่
เก็บได้เก็บได้เก็บได้ ไปตีบ้านแล้วไปตีบ้านแล้วฮะ
ไอ้บอสโปไปไล่อยู่จอยเล็กๆแบบนี้เบิร์กไม่น่าจะได้กลับแล้วหมูพีไล่ยิงไปนี่เป็นวินของเราแน่นอน
แม่งก็แปลกๆนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปนะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าบ้านนะน่ะโอ้แล้วตายครับแล้วไงครับเขาเข้าบ้านครับ
โอ้แล้วไม่มีใครรู้ตัวเลยฮะ วาร์ปกลับไม่ทัน
ไม่ทันนะน่ะ
ครับบ้านบ้านบ้าน
โอ้
บ้าน